สวัสดีครับพี่เดลต้ารันนิ่งและวันนี้ก็อยู่กับ เจ้าเก่าเจ้าประดับ <laughs> สวัสดีครับเหี่ยววันนี้เราจะไปไหนกันเหรอครับ
วันนี้จะไปพัทยาครับผมไปเล่นแทรมโพลีนครับผม
เล่นที่ไหนกันเหรอครับ
ที่ฮาร์เบอร์ครับผม ครับฮาร์เบอร์พัทยา
เยี่ยมเลย ลุยกันครับ
Let's go
Let's go.
เชี่ย <laughs> ผิดด้าน
นะ เหมือนมึงเหวออะ
โอเคครับ กินข้าวก่อนไปแทรมครับ ได้อะไรกิน
สุดยอดครับผม
ยัน ฮะ
เฉยสี่คน
อะไรคือสี่คน
สี่คนครบสามร้อยแล้ว
คนดังจัด โอ้โห โอเคครับ
ตื่นเช้ามาปวดปวดทั้งร่างกายแล้วครับ
สวัสดีครับ
พี่ปวดทั้งตัวเลยอ๋องั้นครับผม
เราอยู่กับน้องน้องพร้อมนะครับ
ครับผม
แล้วก็น้องปลื้มนะครับ
วันนี้เรา
อุบลนะครับ
วันนี้เราจะมาสัมผัสยิมวันแรกครับ
โอเคครับ
หลังจากเล่นหญ้ามานานครับ
หลังจากเจอหญ้าเจอเบาะโพรมานาน เจอแทรมโพลีนบ้าง
ร่างกายแบบไม่ไหวแล้วครับ
กี่กี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ประมาณหกสิบครับผมวันนี้
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพี่เหมือนเดิมสี่สิบห้า
ครับผม หมดตังค์จะหมื่นแล้วครับมาเที่ยว
เกือบหมื่นโอ้โห ไม่ต่างกันครับ
เพราะผมสองคนครับจ่ายด้วยกัน เป็นแปดร้อย ก็ยังโอน
ต้องทำ rubber bag แล้วมั้ง
ยังโอนได้ใช่ไหม
โอนได้
ครับ เท้าแพงสุดในชีวิตครับ หกสิบบาทครับผมถุงเท้ากันลื่น
หกสิบบาทครับผม
หรือว่ามันจะกันลื่นจริงหรือเปล่าต้องไปลองครับ
ใส่ไปเล่นสนามหญ้าเนาะกันลื่นอีก
ใช่ครับกันลื่น
กันลื่น ปื้มครับ
ครับ
โชว์กล้ามหน่อยครับ ครับผมไม่ค่อยมีแล้วครับ แข็งแกร่ง
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. We're searching for the lost and found,
โอ้
but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me.
ครับผมเดลต้ารันนิ่งครับผม แป๊บแป๊บโอเค let's go
Your head when you cried for me.
โอ้
Hold your hand while the pain was over.
โอ้
Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me.
โอ้โห let's go โอ้ยสุดจัดสุดจัด
Oh, you meant the world.
สุดจัดสุดจัด
โอเคนะครับน้องๆก็มาดูกันว่าเราจะพิชิตด่านนี้ได้ไหมครับ แล้วก็ใช้เวลากี่นาที ไป let's go
เออ
Oh, you meant the world to me.
เออ เออ
My darling dear, you're never here.
เฮ้ย ปื้มงงเลยเว้ย ปื้มงงเลยเว้ย
When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in
โอเคครับผม
the atmosphere, charting the stratosphere.
let's go let's go let's go
Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears.
oh oh no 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 มาแล้วครับ ผม
I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares.
มาจากอีกฝั่งครับ โอ้โอ้โอ้ my god
Through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me.
จบแค่นี้ไม่ได้ ครับผม
Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas.
โอ้ โอ
Oh, you meant the world to me.
้ โอ้โอ้โอ้จะรอดจะได้ไหมครับผมโอ้ no โอ้ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ว้าวว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยว้าว ว้าว
Oh, I'm gonna do
อันนี้แขนที่แบบที่ปวดแขน โอ้ no no
No point in blaming you,
มาครับผม
did not know.
โอ้โห let's go let's go เลย โอ้โหครับผม แขนเขาจะไหวหรือเปล่า เหยียบโอ้โห ข้ามไปได้ไงครับ นี่มัน หลังจากที่เขาเคยปีนต้นไม้โดดน้ำที่ ฝายแม่น้ำบ้านเขามาครับเขาเลย เขาก็เลยเชี่ยวชาญทางทางด้านการปีนป่ายครับผม เหยียบไปแล้วครับผม ข้ามแผ่นไปครับผมแผ่นมีรูครับ มาแล้วครับผม ถึงเวลาเกาะครับผม ใช้พลังแขนครับผม เขามีพลังพลังกำลังแขน มากมายมหาศาลครับผมจากการช่วยตัวเอง เขาได้ บริหารข้อมือมาเยอะพอสมควรครับผม ทำให้เขามีพลังข้อมือเยอะ เขาใช้ข้อมือจับเชือกครับผม โอ้
I thought you were the one for me. That's why I give you everything.
โอ้โห
Held you close by the stormy seas.
พลังข้อมือไร้เงาครับผม
Oh, you meant the
โอ้ โหสุดยอดครับผม
ได้มันงงๆ
world to me.
On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies.